อ่ะสวัสดีเพื่อนๆผู้ชมทุกคนด้วยนะคะนี่มาพบกับเกม Monster Super League นะคะ โอเคในวันนี้นี่ทางเกมเขาจะมีการอัปเดตครั้งใหญ่นะคะ ซึ่งมันมี อะไรไม่รู้ใหม่ๆมาเต็มไปหมดเลยค่ะ สิ่งแรกเลย พอเพื่อนๆเปิดเข้าเกมมานะ ก็จะเห็น ไอ้นี่นะคะเอ่อเหมือนเป็นเครื่องผลิตอะไรสักอย่างนึงนะคะ พอเราคลิกเข้าไปปุ๊บ อ่า มันก็คือเครื่องผลิตไข่นั่นเองนะคะ ซึ่ง เอ่อ อันนี้มิโซก็ยังยังไม่ได้อ่านรายละเอียดนะว่า ไอ้เพชรสีม่วงเนี่ยมันเอามาจากไหนนะคะ น่าจะเอามาจาก ดานมังกรบ้างที่เขาเพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะคะ คุณจะได้รับ อะไรขุนขุนหรือขุม ขุมพลังแห่งดวงดาวเมื่อชนะ ซึ่งจะสามารถใช้เรียกแอสโตรมอนพิเศษได้นั่นเองนะ คืออันนี้หรือเปล่าอ่าลองเราลองคลิกเข้าไปนะคะ ไม่มีขุมพลังในดาววันนี้ดันเจียนมังกรปิด อ่า เอามาจากดันเจียนมังกรนะ ซึ่งมันจะเปิดเสาร์กับอาทิตย์นั่นเองนะคะ โอเค ไข่ใบนี้มันจะ summon ตัวจินมานะคะ แล้วก็ มีสามธาตุเท่านั้นเองนะคะ มีธาตุไฟ ธาตุน้ำ แล้วก็ธาตุไม้นะคะ โอเค เดี๋ยวดู skill ของมันแต่ละตัวกันเลยดีกว่านะคะ อ่ะ ตัวแรกนะ ธาตุไฟ skill ปกตินะคะ นาปาล์ม โยนระเบิด โยนระเบิดไฟจู่โจมศัตรูนะคะ โอเค skill กดใช้นะคะ ดาวตกจู่โจมนะคะ เรียกดาวตกที่ลุกโชนด้วยไฟที่มีที่ไม่มีวันมอด ดับพุ่งเข้ามาใส่ศัตรูทุกตัวนั่นเองนะ โอเค ด้าน skill พิเศษนะคะ skill ผู้นำ เอ่อ เพิ่มโอกาสในการทำ critical ของพันธมิตร สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอเค ด้าน skill ติดตัวนะคะ skill สามดาว ดูดพลัง skill การโจมตีจะฟื้นฟูพลังเอ่อพลัง skill ของตนเองอย่างมากตามสัดส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้น โอเค skill ห้าดาวนะคะ พิชิต เพิ่มพลังโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill สามดาวนะคือเราตีไปเท่าไหร่เราก็จะดูดพลังชีวิตเข้ามาให้ตัวเรานั่นเองนะคะ โอเค ก็ skill ห้าดาวก็เป็นการเพิ่มพลังโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ อันนี้สำหรับธาตุไฟนะคะ โอเค มาถึงไหนดูร่าง ร่างที่สอง อ๋อ ร่างที่สาม อู้บะ โคตรหล่อนี่อ่ะ มันเป็นตัวอะไรวะ หมาหรือควายหรือวัวหรืออะไรก็ไม่รู้ โอเค มาถึงธาตุน้ำนะคะ skill ปกตินะคะ นาปาล์ม เหมือนกันนะคะ โอเค สอง skill นี้เหมือนกันนะคะ มาด้าน skill ผู้นำนะคะ เพิ่มโอกาส critical นะคะ เพิ่มโอกาส critical ของพันธมิตร สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เหมือนกันนะ โอเค ด้าน skill ติดตัวนะคะ skill สามดาว ขวัญกำลังใจนะคะ จะมอบโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะฟื้นฟูพลัง skill ของพันธมิตร สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีนะคะ skill ห้าดาว เป็นหิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เป้าหมายเป็นหินหนึ่ง turn นะคะ ศัตรูที่เป็นหินจะไม่สามารถทำสิ่งต่างๆได้ แต่จะมีพลังป้องกันเพิ่มขึ้น <laughs> อีกแล้วเหรอ อันนี้สำหรับธาตุน้ำนะคะ อ่า ธาตุสุดท้ายนะ ธาตุไม้ อืม สามอันบนเหมือนกันนะคะ skill ติดตัวสามดาวนะคะ ลดพลังโจมตี มอบโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดพลังโจมตีของศัตรูนานหนึ่ง turn skill ห้าดาว ความเสียหายต่อเนื่องนะคะ จะมอบโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เกิดความเสียหายต่อเนื่อง สองชนิด สอง turn อืม อันนี้โอเคนะคะ มีสองธาตุนะคะ ที่มีโซคิดว่ามันโอเคอยู่นะ ธาตุไฟกับธาตุไม้นะคะ อันนี้ถือว่าโอเคอยู่นะ โอเค มันน่าจะเปลี่ยนเป็นเดือนละตัวหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ อันนี้เขาก็คือสิ่งที่ทางเกมเขาเพิ่มเข้ามานะคะ อันนี้อย่างแรกนะ แล้วก็มีดันเจียนมังกรนะคะ ซึ่งจะเปิดในเสาร์อาทิตย์ สักครู่นะครับผม อ่า ดันเจียนมังกร อันนี้นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าดันเจียนจะเปิดเฉพาะวันเสาร์กับวันอาทิตย์เท่านั้นนะคะ แล้วก็มีโซก็เลยยังเปิดเข้ามาดูไม่ได้ว่าข้างในมันเป็นยังไงนะคะ โอเค แล้วก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะ กิจกรรมเขาแบบเยอะมากอ่ะ แล้วก็แปลกใหม่มากด้วยนะคะ คือกิจกรรมพิเศษด้าน ด้าน ด้านขวามือนะคะ ที่เป็นรูปแมวเหมียวนะคะ นั่นก็คือฉลองเปิดดันเจียนมังกรนั่นเองนะคะ อ่ะ คลิกเข้าไปดูเลย ชวบนี่ค่ะ กิจกรรมฉลองเปิดดันเจียนมัง เอ่อ ดันเจียนมังกรนะคะ วันที่ สิบสาม นะคะ ถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายนนั่นเองนะ ยาวไปเลย โอเค ก็มันก็จะบอกรายละเอียดแต่ละอันนะคะ ว่าเราต้องเข้าไปทำภารกิจอันไหนถึงจะได้ตัวนี้มานะคะ อันนี้น่าจะ เอ่อ มิโซว่าน่าจะครบ สามครั้งมั้งถึงจะได้ตัวนี้มา อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ยังไม่ได้ลองเลยนะคะ ก็บอกดันเจียนมังกรหนึ่งครั้งนะคะ รับรางวัลปุ๊บ มันน่าจะเปิดไพ่อันหนึ่งมั้ง <laughs> อันนี้ก็ยังไม่ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ยังทำอะไรไม่เสร็จเลย อันนี้ก็จะได้ตัวมิโฮะมาเหมือนกันมั้ง เล่นด่านเนื้อเรื่องห้าสิบครั้งนะคะ ก็จะได้เงินมาห้าหมื่น สามครั้งก็ สองหมื่นห้าป่ะ เอ้ยไม่ใช่สองหมื่นห้า <laughs> แสนแสนห้าหมื่นนะคะ โอเค ส่วนอันนี้ ร่วมแอตโตมอนลีกนะคะ สามสิบครั้ง อันนี้เพิ่งแข่งไปสองครั้งเองนะคะ จะได้แอตโตเจมมายี่สิบอันนะคะ โอ๊ยโอ๊ย ส่วนอันนี้ดันเจียนโกเลมนะคะ เข้าสามสิบครั้งก็จะได้ผลไม้มานะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ส่วนอันนี้ แล โคตรท้อเลย ต้องใช้ผลไม้ห้าร้อยชิ้นนะคะ ก็จะได้พลังงานร้อยหนึ่ง อัปเกรดอัญมณีหนึ่งร้อยครั้ง ก็จะได้พลังงาน หนึ่งร้อยพลังงานนะคะ วิวัฒนาการสิบครั้งจะได้มาสองร้อยพลังงาน แล้วก็ค่าขีดจำกัดสิบครั้งก็จะได้มาอีกสองร้อยพลังงาน เป็นอะไร ถ้าสายขยันน่ะ ทำได้อยู่แล้วแหละ แต่ถ้าสายแบบขี้เกียจไงกิจกรรมคุณก็ไม่จบหรอกนะคะ เห็นอย่างนี้ก็ท้อนะ มีโซก็ท้อเหมือนกัน แต่ว่าเพื่อของรางวัลยังไงก็ต้องทำนะจ๊ะ เอ้า โอเค อันนี้ก็กิจกรรมที่เขาเพิ่มเข้ามาใหม่นะคะ โอเค มันเห็นมีหลายอันเลย ดูตรงนี้ดีกว่า มันจะเห็นง่ายดีนะคะ อ่า นี่ อัปเดตชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคะ โอเค ไหนคิวไปดูซิ เออ แล้วก็มีตัวแอตโตมอนเข้ามาใหม่อีกสี่ตัวนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาทีละอันละกันนะ มาอันตัวแรกกันเลยดีกว่า มันเป็นมังกร อ่า โอเค ปิดแป๊บ อ่า ที่เขาบอกนะ เพิ่มดันเจี้ยนมังกรนะ แต่เขาได้เฉพาะสุดสัปดาห์นั่นเอง หรือว่าเสาร์กับอาทิตย์นั่นเองนะคะ อ่ะ แล้วก็เพิ่มแอตโตมอนสี่ตัวนะคะ แล้วก็มีจิน ก็คือไข่สีม่วงนั่นเองนะคะ ที่เขาเพิ่มเข้ามานะ ให้เราเก็บ เขาเรียกว่าอะไร อัญมณีครบสองร้อยอัน เราก็จะซัมมอนไข่ได้นั่นเองนะคะ ก็ แล้วก็มีซักคิบัสสี่ดาวนะคะ แล้วก็แพนโดล่าสี่ดาว แล้วก็ เอ่อ เชอรี่สามดาวนั่นเองนะคะ สุ่มได้จากร้านค้าพิเศษนะคะ โอเค ก็มีการเพิ่มอัญมณีใหม่เข้ามาด้วย เพิ่ม เอ่อ ภารกิจใหม่ที่เกี่ยวข้องกับดันเจี้ยนมังกร และอัญมณีใหม่ เอ่อ เพิ่มอัตราได้รับอาร์เธอร์ห้าดาวในร้านค้าพิเศษนะคะ แล้วก็เพิ่มสี่แอตโตมอนเจม แอตโตเจม ไม่ใช่แอตโตมอนเจม เพิ่มสี่แอตโตเจมนะคะ พี่ เอ่อ พิเกต แพ็กเกจใหม่ แม่ แล้วก็มีการแค่แก้ไขบั๊กอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีดันเจี้ยนผู้ ผู้พิทักษ์ ก็ตรงนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ โอเค แล้วก็เป็นการแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆนะคะ หลักๆเลยคือเปิดดันเจี้ยนมังกรนะคะ แล้วก็มีตัวแอตโตมอนใหม่สี่ตัวนั่นเองนะคะ โอเค สี่ตัวก็คืออันนี้นะคะ อืม ทำไมภาพมันขยายใหญ่ โอเคอันนี้ก็เหมือนกับอันบนอันนี้มันไม่มีภาพให้ดูเหรอ โอเคมาดูตรงนี้กันเลยดีกว่า เนี่ยจินซักิบัตแพนดอร่าแล้วก็เชอรี่นะคะ เชอรี่เป็นตัวยังไงวะมองไม่ชัดเลย นะคะก็ตามนี้นะคะเพิ่มเข้ามาสี่ตัวนะคะมีสี่ดาวสามตัวแล้วก็สามดาวหนึ่งตัวนะคะ โอเคแล้วก็มีกิจกรรม Burning Time นะคะในดันเจียนมังกร นี่แล้วก็มาถึงพระเอกของเรานะคะอาร์เธอร์ เพิ่มโอกาสรับห้าดาวอาร์เธอร์นะคะ หล่อมาก มีโซได้ตัวผู้หญิงไปชื่อว่าอะไรวะจำไม่ได้ มีโล่มีดาบนะคะ รายละเอียดก็เหมือนกันนี้ นะคะโอเคก็จะมีการเพิ่ม โอกาสได้รับห้าดาวของอาร์เธอร์นะคะ จากการสุ่ม โอเค อันนี้ก็ไปแล้วนะคะ โอเคก็หลักๆก็มีเท่านี้นะคะมีการเปิด dungeon มังกรนะคะแล้วก็เพิ่ม แอตโตมอนมาสี่ตัวแล้วก็กิจกรรม Burning Time แล้วก็มีการเพิ่มโอกาส ได้รับห้าดาวอาร์เธอร์นะคะก็หลักๆเท่านี้นะคะ มีกิจกรรม dungeon มังกรนั่นเองนะ โอเค อัปเดตหลักๆเขาก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็ถือว่าโอเคมากเลยนะ กิจกรรมเขามีแบบใหม่ๆมาตลอดเลยอันเก่าจบปุ๊บมีอันใหม่มาโอ้โหให้เราแบบ ฟาร์มกันมือหงิกไปเลย ภาพกระตุกไงขออภัยด้วยนะคะมันเป็นที่อะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ นะคะเน็ตไม่ดีเหรอ กระตุกเลยดูดิ โอเคก็มิโซก็มารีวิวตัวเกมเพียงเท่านี้นะคะที่เขาอัปเดตครั้งใหญ่นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มิโซด้วยนะคะถ้าผิดพลาดประการใดไงก็ขออภัยด้วยนะคะ โอเคตอนนี้มิโซขอตัวไปก่อนนะคะโตมาไนโยอันยองจ้า